เสน สินรินทร์ สเตชัน
สวัสดีครับก็วันนี้วันอาทิตย์
พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนซอยกันเฮ็ดซอยกันคิด
27 สิงหาคม 2566 นะครับก็
รวมทั้งอีพ่อคูณ
เป็นวันทำบุญ100 วันครบ 100 วันนะครับ
อีพ่อผู้ใหญ่คูณเก่าเฮาอีพ่อคูณทำน้ำพ่อบ้านพ่อเมืองเฮา
ให้กับทางเบาต้น เบาต้นสตูดิโอนะครับ
เพิ่นก็ได้มาแนะนำ
นี่ก็ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ได้
มาบอกวิธีเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเฮ็ดจังใดแหน่
มีการ ก็คือไป
เตรียมสถานที่จังใดแหน่หาหยังแหน่
ติดตั้งในช่วงของพิธีฌาปนกิจนะก็
เพราะว่าเฮ็ดบุญนี่
ช่วงหลังมาก็
เฮาเฮ็ดให้เบาต้น
ได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
ครบ 100 วัน
นี่ก็เป็นภาพของบ่าวต้นนะ
ที่เบาต้นได้จาก
ใน
พี่จากน้องเฮาไป
อิริยาบถต่างๆนะครับ
สู่ภพใหม่
แล้วก็สิ่งที่
สู่ภพภูมิที่ดีของเพิ่น
น่าภาคภูมิใจวันนี้เรา
ทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งยาย
เห็นป้ายที่พี่น้อง FC หลายคนที่อยากจะ
ทั้งพี่ทั้งน้องก็ได้ คิดถึงคุณงามความดีของเบาต้นเฮา
เห็นก็คือ
ก็ได้ร่วมกันเฮ็ดบุญ 100วันมื้อนี้
นี่นะครับ ร้านต้นเงินบ่าวต้นสตูดิโอนะครับซึ่ง
ก็ได้โอกาสเฮ็ดบุญอุทิศให้กับปู่ย่าตายายญาติพี่น้องเฮานำ
เมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นเพิง นะ หลังจากที่
เพราะว่าได้แรง
งานบ่าวต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทางคุณแม่เองก็
ศรัทธาแรงสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา
ได้สร้างก็คือสร้างเป็น
โอกาสดีเด้อพี่น้องมาเพียรพอดี
อาคารนะถือว่าถาวรก็คือเป็นอาคารหลังนี้นะ
มาเพียรมา ทำบุญเพียรรวมกันอยู่บ้านจันจิลาพาณิชย์
แล้วก็เป็นอาคารที่ขายของชำ
อยู่ทาง สามแยกกลางบ้านเมืองมุนมีของเฮา
เมื่อก่อนก็จะเป็นร้านที่เพิงสังกะสีนะ
ก็ได้
ซึ่งบ่าวต้นก็ได้ลงทุน
ไป นิมนต์พระคุณเจ้า
ให้กับคุณแม่นะตอนนี้นะครับ
คือหลวงพ่อเพ่ง
คุณแม่ก็ได้สานต่อ
ไปนิมนต์หลวงพ่อเพ่ง
นี่
พระครูโสพลโพธิพิทักษ์
นี่คือ บรรยากาศนะครับของร้านซึ่งวันนี้นะครับเราก็
ฉายาทั้งพระเพิ่น เป็นรองเจ้าคณะตำบลแก่ของเฮา
ได้ รับเกียรติได้หลายท่านที่มาร่วมไม่ว่าจะเป็นทางยูทูบเบอร์นะ
เดี๋ยวนี้ก็ซ้ำว่าเป็นเจ้าคณะตำบลเป็นแน่แล้วล่ะ
ตอนนี้ทางแอดพอลลี่ก็คือพอลลี่ช่างตั้ม
เพิ่นได้ปฏิบัติ เป็นผู้รักษาการเจ้าคณะตำบลแก่ของเฮา
ก็ได้เดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะมาถึงแล้วนะครับแล้วก็ทางป้าสอเนี่ยฮะป้าสอนี่ก็มาหาลูกสาวด้วยฮะ
ก็ได้ไปกราบนิมนต์เพิ่น
ลูกสาวป้าสอก็คือน้องหมา
พร้อมกับพระภิกษุสงฆ์หลายรูป
ของบ่าวต้นนะ น้องหมาของ
พระตวง
น้องหมา
พระตวงที่เคยจำวัดอยู่บ้านเฮา
ที่ป้าสอจองเอาไว้นะ ที่จองเอาไว้
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไปเป็นเจ้าวัดอยู่บ้านพิมาน
นะครับตอนนี้เห็นว่าตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
เฮาก็ได้ไปกราบนิมนต์เพิ่นมา
ชื่อแพนดี้อะไรเนี่ยประมาณนี้เนี่ยชื่อแพนดี้นะครับ
เวลาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็คิดฮอดกันอยู่
นี่คือ
เพิ่นก็เคย
บรรยากาศก่อนที่จะ
มาจำวัดถือศีล
มีการถวายเพล
อยู่วัด พระคู่บ้านเมืองมุนมีของเฮา
นะครับ ในพิธี
เวลามีงานบุญงานกุศลงานหยังเฮาก็ไปนิมนต์มา
ก็คือเป็นการทำบุญ นะ 100 วันเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
หาลูก
นะครับให้กับทาง บ่าวต้นนะครับ
นิมนต์พระคุณเจ้ามาหาลูกมื้อนี้
ก็ 100 วันแล้วนะผ่านไป100 วันแล้วนะครับ
ก็ คือสิมาฮอ
วันนี้ นะก็เป็นการทำบุญ 100 วัน
ดวัดบ้านเมืองมุนมีของเฮาแล้ว เพิ่นมาฮอดวัดสาคูบ้านเมืองมุนมีแล้ว
สำหรับ
เดี๋ยวอีกจังหน่อยเพิ่นก็สิได้
<coughs> ปรำพิธีที่อยู่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปรำพิธี
มาบ้านเจ้าภาพ
ทางด้านข้างนะครับก็จะ
ครับพี่น้องก็ได้เตรียมโต
ได้มีการประกอบพิธีฝั่งนี้นะครับอยู่
ทั้งฝ่ายครัว
ด้านข้างนะครับ
ฝ่ายอาหารต่างๆก็คือสิเตรียมพร้อมแล้วล่ะเห็นเพิ่น
นี่ปรำพิธี
ปลุกกันตั้งแต่ที่ 3 ที่4เพิ่นมื้อเช้านี่
ฝั่งด้านนี้นะครับ แล้วก็
ไปตลาด
ที่ติดข้างๆกับร้านนะครับ
บางส่วนก็หาจากพี่น้องบ้านเฮา จากพี่จากน้องมาซอยบุญแน่
มุมนี้ก็จะอยู่มุมตรงสี่แยกนะฮะซึ่ง
จากมาจากสวนในบ้านในเมืองแน่
ถ้าจาก มุมสามแยกนะฮะจากสามแยกไป
ก็ไปซื้อของตลาดแน่
ฝั่ง
แต่มีกับข้าวหลายอย่างหลายแนวอยู่
ด้านหน้านะฮะก็จะเป็นวั ดของหมู่บ้านนะครับวัดของหมู่บ้านที่
มากินข้าวเว้นน้ำกันนี่ก็ได้กับข้าวหลายอยู่แม่ครัวว่าซั่น
ได้มีการฌาปนกิจที่บ่าวต้นนะครับก็อยู่ไม่ไกล
แม่ครัวนี่เมื่อคืนนี่ไปหาผักแน่ไปหา
ซึ่งตอนนี้นะครับก็อัฐิก็ได้ไปตั้งอยู่ที่
กาแฟแน่ว่าซั่น บางคนเพิ่นก็ไปหากาแฟอยู่บ้านแก้ว
กำแพงวัดแล้วนะครับ ส่วน
เฮียนว่าขายกาแฟอยู่ไปหาไก่แต่เนาะ
สิ่งที่เป็นตัวแท นก็คือจะเป็นรูปนะครับของบ่าวต้นแทน ที่จะได้มา
คุณพยาบาลไก่ไปหากินกาแฟอยู่บ้านแก้
นำมาประก อบ พิธี นะครับพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะก็ในจุดนี้นะครับก็
เพื่อสิได้กาแฟมากินนี่พูนพี่น้องเกือบ3
จะมีภาพ
ทุ่ม พยาบาลไก่ไปกินกาแฟมาขึ้นเกือบ 3 ทุ่ม
นี่ครับ นี่
กินกาแฟพร้อมกับน้ำมูกน้ำตานะ
พอลลี่ นี่มา นี่ มาถึงนานหรือยังครับ
มาถึงได้ประมาณโอ้ยครึ่งชั่วโมงแล้วนะครึ่ง
ดีใจหลาย
อ๋อ
ชั่วโมงแล้ว
พยาบาลมันกินกาแฟ
ก็
ค่ะ
กับน้ำมูกน้ำตา
นี่ก็เป็นความรักความผูกพันตั้งแต่บ่าวต้นอยู่ที่สวนยางแล้วนะครับ
เพิ่นไปเห็นกาแฟขวดใหญ่
ค่ะ
อยู่ข้างวัดบางแก้ว
ก็จะต้อง
โอ้ยมันขึ้นกับยานหลานสาวนอนบ่หลับเพิ่นว่าเนาะ
มา ทำบุญเนาะ
ครับ
ทำบุญเอาให้ถึงที่สุดอะเนาะ
เราก็เป็นห่วง
ครับ
เราส่งพี่เขาให้ไปถึงสวรรค์
กาแฟเรา
ครับ
เอามาแบบว่ามาส่ง
กลางค่ำกลางคืนเราก็นำหาจนพอ
จนวันสุดท้าย นะ
ต้น ถึง
คือสิบ่าวต้นมาหยอกก็บ่ฮู้ดอกเนาะ
วันที่จัดงานศพเราก็มาอยู่จนนาทีสุดท้ายแล้ววันนี้
พากันบอกกันอยู่โอ้ยบ่าวต้นมาหยอก
ครับ
มาทำบุญเราก็จะอยู่จ
มาหยอกหน้าหยอกอ้าบ่
นให้เสร็จลุล่วง
ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการคือมันมีสายสัมพันธ์กันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันตั้งแต่อยู่ที่กกอกแล้วนะคะ
เพราะว่ากาแฟเนี่ยก็เกิดมือบ่าวต้นเนี่ย มือบ่าวต้นจากหมู่เฮาไป
ครับแล้วก็
เฮาสิบุญลอยวันกับบ่าวต้นเลยมาหยอกพี่หยอกน้อง
บ่าวต้นก็มีความผูกพันนะฮะก็อยู่ในสวนยางตั้งแต่แรกๆเลยแรกๆเลยนะ
ค่ะ แรกเลยเป็นยูทูบเบอร์ที่มาแบบรุ่นแรกๆเลยนะคะพี่บ่าวต้นอ่ะ
มาหยอกน้อยๆก็กลับมาคือเก่านี่ล่ะ
มันจะมี หมอหนุ่มเนาะหมอหนุ่มพี่บ่าวต้นแล้วก็มีอาจารย์เสนเนาะที่มาแบบรุ่นแรกนะคะก็เป็นอะไรที่แบบว่าผูกพันกันผูกพันกันมากกว่ายูทูบเบอร์หลายๆท่านนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็พี่บ่าวต้นก็ไม่เคยจะ ไปพักที่อื่นก็คือจะอยู่กับเราตลอดนะคะ
อืม ครับ
ไป
ก็
ดีใจที่ได้มาวันนี้นะอาจารย์เสน
มีน้ำมีหยังออกมาทั้ง
ที่จริงแล้ว
พระคุณเจ้าเนี่ยเด้อ
เราก็ยัง <coughs> เรายังกังวลใจอยู่ว่าเราจะได้มาหรือเปล่า จะมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าที่บ้านนะก็คือ ควายออกลูกใหม่
อ๋อ
<laughs> มันไม่มีใครดูแล้วทีนี้บังเอิญว่า
ครับ
มันมาตรงกับเสาร์อาทิตย์พอดี
อืม
ลูกชายคนโต
ผ้าขาวผ้าน้ำก็อย่าเพิ่มยกมาเด้อแม่ครัวเอาไว้ทั้งครัวก่อน
อยู่ให้ดูแลนะคะ ถ้าเสร็จตรงนี้เราก็คงจะตีรถกลับเลยนะคะแต่ว่าก็โอ
ครับ อ๋อ
เอา
เคเราถือว่าเรา
จัดไว้ทั้งครัวก่อนอย่าเพิ่มยกออกมา
อยากมาอยู่แล้วนะคะ
ครับ ก็นี่ก็คือ นะครับแอดพอลลี่นะครับที่เกิดจากความ
เป็นรุ่นแรกที่
ตอนเพลตอนเที่ยง
กางเต็นท์
แต่ก็บ่ฮ้อนปานใด
ตอนนั้นยังไม่มีห้อง
ครับ
ยังไม่มีห้องให้เช่าให้พักเนาะ
สำหรับในช่วงนี้พระคุณเจ้าก็ได้ นิมนต์นะครับ
ปัญจศีลานิยาจามา
สำหรับช่วงนี้นะครับพระคุณเจ้าก็ได้
ปากมาพอแห้งแล้วมา
นิมนต์มาถึงแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็รอความพร้อมนะครับในด้านพิธีการนะฮะ ก็สักครู่ก็คงจะได้มีการประกอบ พิธีทางศาสนานะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็ แขกผู้มีเกียรตินะครับที่เดินทางมาร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์นะฮะโดย
มาเด้อแม่ป้าโอ้
คุณพอลลี่
เพื่อนเราอยู่บักยางใกล้เราทำป้า
นะครับป้าซอ แล้วก็
มางานของเราสุดบ้านสุดที่ผมเราจะมา
มี พี่น้อง FC พอตอของเรามาด้วยนะครับนี่ก็ พี่ปราณีสุนทรสวัสดิ์นะ ท่านก็
ตอนนี้เราบ้านเฮาเนาะ
ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในวันนี้ด้วยนะครับ
บ้านมันก็ซ้ำนี่เนาะ
นี่คือ <coughs> บรรยากาศนะครับที่
นั่งอยู่เฮือนหลังนี่แน่ 10 คนนั่งอยู่เฮือนหลังคนแน่10 คน
งานเบาต้นสตูดิโอนะครับก็อนุโมทนาบุญในวันนี้
อยู่ทั้งคนอีก10คนอยู่ทั้งคนอีก10คนมันก็นับแล้ว4
ด้วยกันนะครับ
5เฮือน มันก็หมดบ้านละตัว <laughs> จุ่มละ10จุ่มละ10สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา นาทายา ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปี
ทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคมทังนะหิชาตุหัพพสยยังปุนเรติ
เสน สินรินทร์สเตชั่น